สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากที่เราเปิดใจคุยกันไปในตอนที่แล้วว่า ความรู้สึกแอบรักคนมีเจ้าของที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั้น อาจเป็นแค่ความตื่นเต้นที่มาจากการถูกห้าม หรือที่เรียกกันว่า ปรากฏการณ์ผลไม้ต้องห้าม ผมรู้ว่าการยอมรับมันยาก แต่ผมเชื่อว่ามีหลายคนได้ลองทำ เจ็ดสิบสอง hour detox แล้ว และเริ่มมองเห็นความจริงบางอย่าง แต่ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ยังลังเล ที่ยังพยายามหาเหตุผลเข้าข้างเขา ที่ยังคงตีความการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของเขาว่า คือสัญญาณของความรัก ถึงเวลาที่คุณจะต้องกล้าหาญมากขึ้นครับ เพราะวันนี้เราจะมาถอดรหัสพฤติกรรมคนที่มีเจ้าของที่ชอบให้ความหวังคนอื่น พฤติกรรมที่เรียกว่าการโปรยเศษขนมปังเล็กๆ ไว้ให้คุณเดินตามไปเรื่อยๆ สิ่งที่อันตรายที่สุดคือ คุณตีความเศษขนมปังเหล่านั้นว่าคือความรักหรือความสนใจ แต่ความจริงเบื้องหลังพฤติกรรมนี้ มันคือเรื่องของความเห็นแก่ตัวล้วนๆ วันนี้ผมจะเปิดโปง ห้า สัญญาณที่พิสูจน์ให้คุณเห็นว่า สิ่งที่เขาทำนั้น ไม่ได้หมายความว่าเขามีใจ แต่เขาแค่ใช้คุณเป็นเครื่องมือทางอารมณ์ เพื่อเติมเต็มช่องว่างในชีวิตเขาต่างหาก ถ้าคุณพร้อมที่จะตาสว่าง และเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไร้สถานะนี้แล้ว เรามาดูกันทีละข้อเลยครับ ห้า สัญญาณแห่งการเห็นแก่ตัว สัญญาที่ หนึ่ง เขาเล่าแต่เรื่องของแฟนให้คุณฟัง โดยที่แฟนเขาเป็นคนไม่ดีเสมอ เขาไม่ได้ต้องการที่ปรึกษาครับ เขาต้องการการยืนยันจากคุณว่า เขาเป็นคนดีและน่าสงสาร การให้คุณฟังเรื่องราวแย่ๆของคนรักเขา เป็นการทำให้คุณรู้สึกว่ามีโอกาสและเป็นผู้กอบกู้ แต่ความจริงคือ เขาใช้คุณเป็นถังขยะทางอารมณ์ เพื่อระบายความไม่พอใจของตัวเอง โดยที่ความสัมพันธ์ของเขาก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม สัญญาณที่ สอง คุณคือเพื่อนยามว่างที่ถูกเรียกใช้เมื่อเขาว่างเท่านั้น ลองสังเกตจังหวะในการติดต่อของเขาดูสิครับ เขาทักมาตอนดึกไหม ตอนที่แฟนเขายุ่ง หรือตอนที่เขาเพิ่งทะเลาะกับใครมา คุณคือตัวสำรองที่ถูกเรียกใช้ เพื่อเติมเต็มช่องว่างทางอารมณ์ของเขา เมื่อเขาไม่ได้รับความสนใจจากคนรักหลัก ถ้าคุณสำคัญจริง ๆ คุณจะได้รับเวลาที่แน่นอน ไม่ใช่แค่เวลาที่เหลือจากการไปอยู่กับคนอื่น สัญญาณที่ สาม เขาใช้คำพูดคลุมเครือ ถ้าเราเจอกันเร็วกว่านี้นะ หรือเธอเข้าใจฉันมากกว่าแฟนฉันอีก ฟังดูโรแมนติกและสร้างความหวังใช่ไหมครับ ผิดมหันต์ครับ คำพูดเหล่านี้คือเศษขนมปังที่เขาโยนให้คุณเดินตามไป มันไม่ได้แปลว่าเขากำลังจะเลือกคุณ แต่มันแปลว่าเขาต้องการซื้อเวลาและให้คุณอยู่ในสถานะรอคอย คุณกำลังถูกกักเก็บไว้ในตู้สำรองของเขาครับ สัญญาณที่ สี่ เขาไม่เคยแนะนำคุณให้คนใกล้ชิดของเขารู้จัก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท ครอบครัว หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงาน ถ้าเขาไม่เคยพูดถึงคุณต่อหน้าคนเหล่านี้เลย นั่นเพราะเขาต้องการให้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นความลับที่ไม่มีการตรวจสอบ คุณคือความลับที่ต้องปกปิด ไม่ใช่ความภูมิใจที่อยากอวด และคนที่รักคุณจริง จะไม่มีวันทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวเลือกที่สองที่ต้องหลบซ่อน สัญญาณที่ ห้า เขาหึงหวงเมื่อคุณมีคนอื่นเข้ามาในชีวิต เมื่อคุณตัดสินใจเดินหน้าต่อ และมีใครบางคนเข้ามาสนใจคุณ เขาจะแสดงอาการไม่พอใจ หรือพยายามดึงคุณกลับมา เขาไม่ได้หึงหวงเพราะรักคุณ แต่หวงเพราะเสียแหล่งพลังงานสำรอง เสียคนที่คอย support ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเขา เขาต้องการให้คุณว่างเสมอสำหรับเขา นี่คือการครอบครองที่ไม่มีสถานะ และมันคือความเห็นแก่ตัวอย่างแท้จริง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ และพบว่าเขาทำเกินกว่า สาม สัญญาณ ผมอยากให้คุณหยุดและยอมรับความจริงที่เจ็บปวด แต่เป็นอิสระนี้ครับ ถ้าเขาพร้อมจะทำสิ่งเหล่านี้กับแฟนของเขา ซึ่งเป็นคนที่มีสถานะชัดเจนกับเขาแล้ว เขาก็พร้อมจะทำกับคุณเช่นกันในอนาคต คนที่รักคุณอย่างแท้จริง จะไม่มีวันทอดทิ้งให้คุณต้องเดียวดาย และคนที่ให้เกียรติคุณจริง จะไม่ใช้คุณเป็นเพียงเครื่องพักพิงทางอารมณ์ เพื่อเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปในชีวิตของเขา คุณค่าในตัวคุณมีมากกว่าการเป็นคนรอ และคุณไม่จำเป็นต้องสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง กับคนที่ไม่ได้ซื่อสัตย์แม้แต่กับคนรักของตัวเองครับ ความกล้าหาญที่แท้จริง คือการเดินออกมาก่อนที่เกมจะจบลงด้วยความเจ็บปวดของคุณคนเดียว จาก ห้า สัญญาณนี้ เขาทำกับคุณไปแล้วกี่ข้อ และคุณยังจะรอเขาอยู่หรือเปล่า พิมพ์บอกผมในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมอยากรับฟังความรู้สึกและการตัดสินใจของคุณ ในตอนหน้าเราจะทำสิ่งที่เด็ดขาดที่สุดคือ การบอกเลิกกับความรู้สึกที่ไม่มีวันเป็นจริงนี้ เตรียมตัวเข้าสู่วิธียอมรับความพ่ายแพ้ และปลดปล่อยตัวเองจากการเป็นมือที่ สาม ในจินตนาการ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วมาหาทางออกให้กับหัวใจของคุณด้วยกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ